เฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยเขียวเฮ้ย โอ้ยเย็ดเปียด โอ้ยเย็ดเปียด ใจเย็นดิเขียว อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งกับผมปอน Cryptoholysheet นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Ascenders นะครับ เป็นเกม Play to Earn Open World นะ ซึ่งตอนนี้มีเปิดให้เล่นแบบอีเวนต์แล้วนะครับ เพื่อรับเหรียญแบบฟรีๆสำหรับคนที่ติด top 100นะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ยคือภาพแม่งโคตรสวยนะครับ แล้วก็motion ตอนเล่นในเกมเนี่ย ถือว่าโคตรพริ้วนะ เนี่ยดูดิ แม่งทำมาอย่างดีอ่ะ เออ อันนี้เป็นเกม Play to Earn เกมแรกเลยนะครับ เรียกว่าเกมแรกก็ได้นะครับ ว่าปกติมันจะเจอแต่พวกเกมกากๆง่อยๆนะ เกมนี้เนี่ยมีbacker ที่หนาแน่นนะครับ แล้วก็ทีมที่ค่อนข้างแข็ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับกำลังมองหาเกม Play to Earn มันๆนะครับ ก็ลองเปิดใจลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ ลองโหลด demo ไปเล่นดูนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับ สนุกจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Open World นะครับ Action RPG นะครับ ที่อยู่บน Avalanche Chain นะครับผม แล้วก็เป็น partner กับ GuildFi ด้วยนะฮะ และตอนนี้เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Challenge นะครับ ก็คือมันมีเปิดให้เล่นโหมด Survival โดยที่คนที่ติด top 100เนี่ย ก็จะได้เหรียญ AGC ไปนะครับ ตามลำดับ อันดับ1เนี่ยจะได้ถึง 7,000 เหรียญเลยนะครับ แล้วก็อันดับ 2 5,000 เหรียญ อันดับ 3 2,000 เหรียญ และอันดับที่ติด top 100แต่ไม่ติด 1 ใน 3เนี่ยจะได้ 100 AGC นะครับผม แล้วก็ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะทุกคน ผมบอกเลยว่าแค่ตั้งใจเล่นสัก 2-3 ตา ก็มีโอกาสติด top 100ได้แบบชิวๆนะครับแต่ว่า rank ตรงนี้ผมขึ้นเป็น 106 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมคะแนนผมถึงยังไม่อัปเดตนะ โอ้โห แต่ดูนี่ทุกคน คะแนนนี้โคตรโหดเลย เล่นได้2ล้าน5เนี่ย ผมไม่รู้เขาทำได้ยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูนะครับ โอเค ก็เข้าหน้าเว็บ Ascender นะครับ แล้วก็กดไปที่ Play Now นะ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็มีทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS นะครับ ก็ไปสามารถโหลดเอาได้นะครับ ตอนนี้ผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเข้าที่เกมตอนนี้แหละนะครับ เป็นตัว demo เราก็จะมาดูกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยสนุกแค่ไหน <coughs> ก็ตอนนี้มันมีให้เลือก 2 อันนะ ก็คือมี Play กับ Event ไอ้ Play เนี่ยไม่มีอะไรก็เล่นแล้วก็ได้คะแนนไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่า Event เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราได้คะแนนสูงติด top 100เนี่ยมันก็จะได้ reward นะครับจากGuildFi นะครับผมอย่างที่เห็นไปเมื่อที่ผมอธิบายตอนต้นฉะนั้นไม่พูดมากนะครับ ลองไปแล้วช่วยลองไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเค ลุยฮะ คลิกซ้าย Attack นะครับ คลิกขวา Dash แล้วก็ซ้ายลงหัวขึ้นตามปกตินะครับผม แล้วก็กด Shift เพื่อวิ่งเร็ว นะฮะ อันนี้ผมลองเล่นมาแล้วแหละนะฮะตาหนึ่ง ฉะนั้นตานี้ผมคงจะต้องโชว์เทพให้เพื่อนๆดูนะครับ อ๋อ easy นะครับ นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้คะแนนแล้วครับทุกคน ง่ายไหม โคตรง่าย ง่ายชิบหาย เอาละ มาเลย ไอ้หมูเฮา หมูเฮา ครับ ก็กด Attack นะครับ มันจะเป็น skill combo แบบ3ทีนะครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับ ซึ่งครั้งที่ 3 เนี่ย จะตีแรงที่สุดนะครับทุกคน แล้วก็ จังหวะที่เราต่อยอยู่เนี่ย เราต้องพยายามกด dash ไปด้วยนะครับ หมายถึงว่าต้อง dash ให้ถูกจังหวะนะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะโดนโจมตี ซึ่งเลือดเนี่ยเรามีแค่ 50 เท่านั้นนะครับ โดนตีทีนึงเนี่ยน่าจะลดประมาณ 3-4 แล้วก็ไอ้กล่องเนี่ยถ้าต่อยเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องการ ฉะนั้นก็สู้ไปก่อนนะครับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยเขียวเฮ้ย โอ้ยเย็ดเปียด โอ้ยเย็ดเปียด ใจเย็นดิเขียว โอ้โหทำไมมันฟันกันโหดจังวะ โอ้เพื่อนๆ ขอเก็บคะแนนก่อน ต้องเก็บด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่เก็บเนี่ยเราไม่ได้คะแนนนะครับ นี่เข้าให้จ้วงเข้าไป มาสิไอ้สอง มาสิไอ้เขียว ไอ้เขียว โหเย็ดเข้ เลือดเราต่ำแล้วครับทุกคน เอ้ยอยู่เลือดเราต่ำแล้ว แต่สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย ใช้พลังของพวกพ้อง เอ้ย เข้าไป เข้าไป 1 2 3 1 2 3 หาเก็บเลือดละจังหวะนี้ <coughs> เอาเลือดอยู่ไหนวะ เอาข้างบนก็ได้ วู้เลือดกลับมา46แล้วครับ <coughs> เราต้องเก็บเลือดในยามจำเป็นนะครับทุกคน ไม่งั้นถ้าเลือดหมดแมปเนี่ยเราก็ จะเสียโอกาสเอานะครับ <coughs> นี่ มาครับ โอ้ยตัวแดงเนี่ยมันโหดครับ คือไม่ใช่อะไรมันตัวใหญ่นะครับทุกคน 1 2 3 1 2 3 easy easy 1 2 3 เอ้ยเว้ย1 2 3 เอ้ยหลบหลบ1 2 3 1 2เว้ยชิบหาย ไอ้เย็ดเปียด โอ้โหไอ้ตัวแดงแม่งฟันโคตรแรง เย็ดเข้เติมเลือดเลยจังหวะนี้ 1 2 3 1 2 3กระโดดต่อยแม่งเลยสัตว์ อุ้ยหนีก่อนจังหวะนี้หนีก่อน ฟังเสียงเอาครับ มันมาจากไหนครับ อ้าวตรงนี้ติดบั๊กไปดิ โอเค เข้าไปต่อยต่อ นี่1 2 3 1 2 3 3 1 2 3ครับผมตอนนี้คะแนนเรา 10,000 แล้วนะฮะทุกคน เฮ้ยโหเล่นที่เผลอนี่ว่า โอ้ไปสู้ที่เราถนัดดีกว่าครับ ไปสู้ที่เราถนัดดีกว่าครับ เรากำลังหาเลือดอยู่นะครับทุกคน มีเลือดให้เก็บบ้างไหมเนี่ย <coughs> เจอแล้ว เอ้ยรอดแล้วเว้ย โหแต่ว่าตัวแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ เย็ดเข้ เวฟนี้แม่งโคตรโหดเลย โอ้โหเยอะเกินไปละ ตายห่า1 2 3อุ้ยหลบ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  ชบ ชบ1 2 3 1 2 3เฮ้ยเฮ้ย1 2 3นะครับ โอ้โอ้จุก จุก เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย จังหวะนี้เรียบร้อย เก็บแต้มมา เลือดเหลือ10ครับทุกคนไปหาเก็บเลือดกันครับ ไปหาเก็บเลือดกันก่อนจังหวะนี้นี่เจอแล้ว นี่ไง รอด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  เลือดข้างบนอีกมีเลือดข้างบนมีเลือดข้างบน เอ้าขึ้นไม่ได้อีกบั๊ก ขึ้นไปยังไงวะ อย่าแค่ชิบหายละ โอ้ยมัวแต่เก็บเลือดไม่ได้ละ ต้องซัดแล้วจังหวะนี้ ต้องซัดแล้วจังหวะนี้ โอ้ยซัดต่อไม่ได้ละ ต้องไปเก็บเลือดครับจังหวะ เฮ้ยมารอดรอดละ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ยตัวแดงตัวเดียวกูไม่กลัวหรอกเอ้ยหลบได้ เอ้ยหลบได้ไงล่ะ โคตรพริ้วโคตรพริ้วจังหวะนี้ จังหวะนี้อย่างพริ้ว สวยครับ สวยพี่สวย รบ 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 เฮ้ยไม่ยากนี่บอกแล้วว่าไม่ยาก สวย สวยครับ เล่นไปเล่นมามันก็จะเมื่อยนิ้วหน่อยนะครับทุกคน 1 2 3 1 2 3โอ้ยตายห่า เราต้องไม่รีบร้อนครับทุกคน เอาละเลือดจะหมดละ ขึ้นไปข้างบนยังไงวะ ชิปหายขึ้นไปข้างบนยังไงอะ โอ้ยจะขึ้นไปข้างบนน่ะทุกคนมันมีเลือดอยู่ข้างบนน่ะ นี่คือถ้าเราวิ่งไปเฉยๆเนี่ย เราจะโดนลดคะแนนเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยคะแนนผมลดไปแล้วนะครับแต่ผมไม่สนครับตอนนี้ผมต้องการเลือดนะครับทุกคน เชี่ยขึ้นไปยังไงวะ <laughs> ขึ้นไปยังไง โอเคแม่งน่าจะทางนี้ได้นะ วู้ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่เอาก็ได้ เอาเลือดเหลือ4แล้วมัวแต่วิ่งหนี ต่อยให้มันจบๆแล้วกันเมื่อยนิ้วแล้วกู เอาไป เลือดเหลือ4กูก็สู้เว้ย เฮ้ยหลบได้ โอ้โหพอเลือดเหลือน้อยๆเนี่ยหน้าจอเรามันก็จะสั่นด้วยนะครับ โอ้ชิบหาย ยิ่งมองยากอยู่ เลือดหมดแมปละเหลือแค่ไอ้ข้างบนน่ะขึ้นไปไม่ได้นะครับ เฮ้ย กลัวที่ไหนอะตัวแดง สวย 30,000 แล้วครับทุกคน โอ้ shit motherfucker โอ้ shit อู้ shit ตีแรงชิบหายไอ้เหี้ย โอ้เอาเหอะ 34,000 คะแนนนะครับ ก็โอเคนะฮะ ใช้ได้นะฮะ แต่คะแนนที่ผมเคยทำไว้สูงสุดเนี่ยคือ 46,000 คะแนนนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เรามาดูแรงกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกตรงว่าผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมผมถึงขึ้นแค่ 5,000 คะแนนครับ ทั้งที่เมื่อกี้ผมก็ได้ตั้งเท่าไหร่ ตั้ง 60,000 50,000 ตั้งได้แบบหลักหมื่นอะ่ะ เออทำไมมันขึ้นแค่ 5,000 ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดู ก็อีเวนต์นี้นะครับจะจบภายในอีก 8 วันนะครับผมสามารถมาเล่นได้ทุกวันเลยนะครับ เล่นจนกว่าจะติด rank top 100ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมมาเชื่อมบัญชี GuildFi นะครับ แล้วก็คะแนนเนี่ยมันจะได้ไปอยู่บน leaderboard นะฮะ คือถ้าไม่เชื่อมเนี่ยมันก็จะไม่ได้รางวัลนะ โอเค เรามาส่องเกมนี้คร่าวๆกันดีกว่านะฮะ นี่ครับก็ Investor เนี่ยเรียกว่าเจ้าโคตรดังโคตรพ่อโคตรแม่นะฮะคือ Three Arrows Capital เนี่ยคือเป็นกองทุนที่ลงทุนโหดๆฮะ Defiance Capital ก็ดัง Merit Circle ก็เป็นกิลด์ที่ดังนะครับ ส่วน GuildFi กับ Avocado Guild ก็เป็นกิลด์อันดับต้นๆนะครับผม เรียกว่า Top 3 Top 5 ก็อยู่กันแถวนี้แหละนะฮะ ฉะนั้นเป็นเกมที่ระดับเกรด A นะฮะเกรด A แน่นอน ส่วนโหมดของเกมเนี่ยก็ถ้าเปิดจริงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ ก็คือ explore fight แล้วก็ build explore เนี่ยเราสามารถไปสำรวจได้เนื่องจากมันจะเป็นแบบ open world นะครับ ดูตรงนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ น้องหมา แล้วก็ที่เราเล่นไปเมื่อกี้เป็นแบบ fight นะครับ ก็ combat เมื่อกี้เป็นแค่ตีกับบอทนะครับ ในอนาคตคิดว่าน่าจะมี PVP ด้วยนะ ส่วน build เนี่ยน่าจะเป็นการสร้างฐานทัพเพื่อที่จะสร้าง ecosystem ของเกมนะก็ตรงนี้ก็น่าสนใจน่าติดตามรอดูกันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองเล่นอีเวนต์กันได้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ